เวลาที่เราเจอความผิดปกติที่เต้านมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อน หินปูน แผล หรือว่าสารคัดหลั่งที่ไหลออกจากหัวนมที่ผิดปกตินะคะ เราจะมีวิธีการยังไงได้บ้างที่ทำให้เรารู้ว่าความผิดปกติเหล่านั้นน่ะคืออะไร มีวิธีการตรวจชิ้นเนื้อแบบไหนบ้างนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ mhoyok หมอเต้านมอีกเช่นเคยนะคะ เวลาเราเจอความผิดปกตินะคะ หรือว่าเวลาที่เรามีอาการผิดปกติ เช่นมีสารคัดหลั่งไหลออกจากหัวนมคลำได้ก้อนที่เต้านม แมมโมแกรมแล้วเป็น BI-RADS 4ขึ้นไป เจอความผิดปกติ เช่นหินปูนของเต้านม หรือว่าเป็นแผลที่เต้านมนะคะ เราจะมีวิธีการที่จะเอาชิ้นเนื้อเนี่ยมาตรวจยังไงบ้าง การตรวจชิ้นเนื้อนะคะ ทางการแพทย์เนี่ยหมอจะเรียกว่า biopsy นะคะ การตรวจชิ้นเนื้อหรือว่า biopsy เนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 วิธีใหญ่ๆ 1 วิธีการตรวจชิ้นเนื้อแบบเปิด หรือ Open biopsy ค่ะ 2 ก็คือการใช้เข็มมาเจาะชิ้นเนื้อนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดเปิดค่ะ หรือว่าเรียกว่า closed biopsy นะคะ ซึ่ง 2 อย่างนี้ค่ะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง แล้วก็การเลือกใช้แต่ละเคสต่างกันยังไง อย่างแรกนะคะก็คือ Open biopsy นะคะ Open biopsy เนี่ยก็คือการผ่าแบบเปิดค่ะ โดยการที่เราเนี่ยจะเอาความผิดปกตินั้น เช่นก้อนหรือว่าหินปูนนะคะ ออกมาตรวจค่ะ โดยที่ถ้าเราเอาออกมาทั้งชิ้นเลยนะคะ จะเรียกว่า excisional biopsy ค่ะ จะใช้ในกรณีที่ก้อนหรือว่าความผิดปกตินั้นหรือว่าหินปูนเนี่ยขนาดของความผิดปกตินั้นอะไม่ใหญ่มาก เช่นก้อนขนาด 1-2 เซนค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเอาแค่บางส่วนของก้อนนะคะ เอาออกมาตรวจเนี่ยจะเรียกว่า incisional biopsy ค่ะ ใช้ในกรณีที่ก้อนเนี่ยขนาดใหญ่มากๆ ไม่สามารถผ่าเอาออกมาได้หมดในรอบเดียว เราต้องการชิ้นเนื้อแค่บางส่วนเนี่ยเพื่อทราบว่ามันเป็นอะไรก่อนนะคะ ข้อดีของการ open biopsy เนี่ยก็คือ 1 ได้เนื้อปริมาณที่มากค่ะ มากเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ค่ะ 2 ก็คือถ้าเรา excisional biopsy นะคะเอาออกมาทั้งก้อน การที่เราออกมาทั้งก้อนเนี่ยมันเป็นทั้งการวินิจฉัยและการรักษาไปด้วยพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะทำได้ง่ายค่ะทำได้ทุกโรงพยาบาลค่ะ คลินิกก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือแผลก็จะขนาดใหญ่กว่า อาจจะเจ็บตัวมากกว่าค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะจำเป็นที่ต้องมีการผ่ารอบ2ค่ะทำให้เจ็บตัว 2 รอบค่ะ และวิธีการ biopsy ลักษณะนี้หรือผ่าแบบเปิดนะคะ ยังรวมถึงการผ่าเอาท่อน้ำนมออกมาตรวจด้วยในคนไข้ที่มีสารคัดหลั่งแล้วจากหัวนมผิดปกตินะคะ หรือว่าเรียกว่า microdochectomy นี่เองค่ะ และวิธีการ Open biopsy เนี่ยนะคะ จะรวมถึงการที่เราผ่าเอาแผลที่ผิดปกติอยู่บนเต้านมเนี่ยค่ะ ออกไปตรวจด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และวิธีที่2นะคะก็คือการเจาะหรือ closed biopsy นี่เองค่ะ ปริมาณเนื้อนะคะก็จะขึ้นอยู่กับขนาดเข็มที่เราใช้เจาะค่ะ ข้อดีของวิธีนี้นะคะก็คือเจ็บตัวน้อยกว่าค่ะ สามารถทำได้รวดเร็ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดมยาสลบนะคะทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือ ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยความผิดปกตินั้นกลายเป็นมะเร็งค่ะ เราจะลดการผ่าตัดได้ 1 รอบค่ะ แทนที่เราจะต้องผ่ารอบหนึ่งเพื่อวินิจฉัย และไปผ่าอีกรอบหนึ่งเพื่อรักษา การผ่ารอบแรกเพื่อวินิจฉัยเนี่ยเราก็ถูกทดแทนด้วยการเจาะแทนค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะผ่าตัดแค่รอบเดียวค่ะ ข้อเสียของวิธีนี้นะคะ ก็คือปริมาณเนื้อที่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะน้อยกว่าวิธีแรกค่ะ และเข็มบางชนิดนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ บางสิทธิการรักษาไม่สามารถเบิกค่าเข็มได้ค่ะ เข็มที่ใช้นะคะคร่าวๆมี 3 แบบค่ะ 1 ก็คือเป็นเข็มธรรมดาเลยเหมือนเข็มเจาะเลือดในลักษณะนี้ค่ะ เป็นเข็มธรรมดาเลย ก็วิธีการเจาะนะคะก็ใช้ปลายเข็มเนี่ยค่ะใส่เข้าไปในก้อน แล้วก็ ใช้ดูดเหมือนดูดเลือดตามปกติเลยค่ะ เพื่อดูดเซลล์ให้มันอยู่ที่ตรงบริเวณเข็มนะคะ วิธีนี้นะคะ ข้อดีก็คือทำได้ง่ายค่ะทำได้ทุกที่เช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกสถานพยาบาลค่ะ ก็จะมีเข็มแล้วก็มีไซลิงอยู่แล้วนะคะ แต่ข้อเสียเลยที่สำคัญก็คือปริมาณเนื้อที่ได้ค่ะ จะได้เป็นแค่เซลล์เล็ก ๆ แค่นั้น เพราะฉะนั้นบางทีเนื้ออาจจะไม่พอต่อการวินิจฉัยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ หมอไม่ได้ใช้วิธีนี้ค่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะใช้เพื่อเจาะต่อมน้ำเหลืองที่ผิดปกติเท่านั้นค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ ก็คือการ Core needle biopsy ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นเข็ม Core needle biopsy นะคะ จะสังเกตว่าเข็มเนี่ยค่ะ ก็จะขนาดใหญ่กว่าวิธีแรกนะคะ หน้าตัดเข็มเนี่ยประมาณ 1มิลลิเมตรที่ได้นะคะ ก็จะได้เยอะกว่าวิธีแรกค่ะ ก็เพียงพอต่อการวินิจฉัยค่ะ ความแม่นยำของวิธี Core needle biopsy นะคะ ก็จะมากกว่า 95%ค่ะ ราคาเข็มนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณหลักพันค่ะ บางสิทธิการรักษาก็ไม่สามารถเบิกค่าเข็มได้ค่ะ ส่วนเข็มแบบที่ 3 นะคะ ก็คือเข็มขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ หรือเรียกว่าเข็มแมมโมโตมนี่เองค่ะ หน้าตัดของเข็มนะคะ ก็ประมาณ 4มิลลิเมตรค่ะ บางคนจะเรียกวิธีนี้ว่า vacuum assisted biopsy นะคะ ตัวเข็มเนี่ยค่ะ ก็คือจะต่อกับเครื่องดูดสุญญากาศค่ะ ปริมาณเนื้อที่ได้ค่ะ ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว บางครั้งถ้าก้อนขนาดเล็กนะคะ ตัวเข็มเนี่ยสามารถดูดออกมาได้ทั้งก้อน เหมือนเป็นการวินิจฉัยและการรักษาภายในครั้งเดียวกันค่ะ ซึ่งการดูดออกทั้งหมดนี่นะคะ ก็จะเรียกว่า vacuum assisted breast excision หรือว่า VABE หรือ VAE แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ถ้าใครดูคลิปหมอบ่อยๆนะคะ คงจะคุ้นๆวิธีการกำจัดก้อนเต้านมโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ใช้วิธีการดูด จริงๆแล้วมันก็คือเข็มแมมโมโตมนี่เองค่ะ ราคาเข็มประเภทนี้นะคะ จะแพงกว่าเข็มชนิดอื่นค่ะ ราคาจะอยู่ที่หลักหมื่นค่ะ และไม่สามารถเบิกได้ทุกสิทธิการรักษาค่ะ จะเบิกได้แค่สิทธิประกันสุขภาพเท่านั้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอาการแบบไหนจะใช้วิธีการแบบไหนในการที่จะได้ชิ้นเนื้อออกมาตรวจนะคะ อย่างแรกนะคะ ก้อนเต้านมค่ะ ก้อนเต้านมเนี่ยใช้ได้ทั้ง Open Biopsy แล้วก็ทั้ง Closed Biopsy นะคะ โดยส่วนตัวแล้วถ้าเคสไหนที่สงสัยมะเร็งก้อนดูหน้าตาไม่ค่อยดี อายุที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย หมอจะใช้เข็มเจาะทุกรายค่ะ และในการที่ใช้เข็มเจาะค่ะ หมอจะใช้อัลตราซาวด์ดูทุกครั้งค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าเข็มเนี่ยเจาะเข้าไปในก้อนแน่ๆ แต่ถ้าเคสไหนที่หมอดูแล้วก้อนดูไม่ได้น่ากังวลหรือว่าไม่ได้สงสัยมากและก้อนขนาดไม่ใหญ่ บางทีหมอก็จะผ่าออกเลยหรือว่า อาจจะใช้เข็มแมมโมโตมดูดออกมาทั้งก้อนเลยนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะการรักษาและวินิจฉัยก้อนที่เต้านมค่ะ มีหลายแบบ คุณหมอบางท่านอาจจะ ไม่ว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่ลักษณะก้อนหน้าตาประเภทไหนใช้เข็มเจาะหมดทุกราย ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนอย่างที่2นะคะ หินปูนเต้านมค่ะ หินปูนเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ทั้ง Open Biopsy แล้วก็ Closed Biopsy นะคะ คล้ายๆกับก้อนค่ะ แต่ว่าวิธีการที่เราจะหาหินปูนเนี่ยค่ะ แทนที่เราจะใช้อัลตราซาวด์เหมือนก้อน เราจะเปลี่ยนเป็นใช้แมมโมแกรมนำทางแทนค่ะ หรือว่าเรียกว่า stereotactic guide นะคะ เพราะว่าอัลตราซาวด์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นหินปูนได้ชัดค่ะ ยกเว้นแต่หินปูนขนาดใหญ่มากๆ และถ้าหากสุดท้ายต้องผ่าตัดแบบเปิดนะคะ ก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้เข็มนำทางค่ะ เพื่อระบุตำแหน่งค่ะ ว่าตำแหน่งหินปูนเนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนของเต้านมค่ะ และตอนที่มาผ่าตัดนะคะ หมอก็จะเอาทั้งหินปูนแล้วก็เข็มอันนั้นออกมาด้วยค่ะ หรือวิธีนี้เรียกว่า needle localized biopsy นี่เองค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ ถ้าเป็นแผลที่บริเวณเต้านมที่ดูแล้วสงสัยมะเร็งนะคะ หมอก็จะใช้วิธี Open biopsy ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแผลตรงบริเวณเต้านมเนี่ยจะไม่สามารถใช้เข็มเจาะได้อยู่แล้วนะคะ มันเป็นความผิดปกติที่อยู่ภายนอก การผ่าเพื่อตรวจและเย็บแผลเนี่ยจะง่ายกว่าค่ะ อาจจะได้ทาง excisional biopsy หรือ incisional biopsy ค่ะ ส่วนอาการอย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือสารคัดหลั่งผิดปกติออกจากหัวนมค่ะ ปกติแล้วก็จะใช้วิธีการ Open biopsy อย่างเดียวนะคะ หรือสำหรับวิธีการ Open biopsy ของท่อน้ำนมเนี่ย มันจะมีชื่อเฉพาะค่ะ เรียกว่า microdochectomy ค่ะ เป็นการผ่าเปิดเพื่อเอาท่อน้ำนมที่ผิดปกติออกมาตรวจนี่เองค่ะ เป็นไงบ้างคะคลิปนี้ ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าก็จะมีความรู้ดีๆมาอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ